เก็บของครับ เราต้องเปิดไฟครับ คันบ่เปิดไฟนี่มันสิบ่เห็นนะครับ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปตลาดครับ เตรียมของ เตรียมโตครับ เตรียมโตไปตลาดนำกันครับ โอ้ย ครับ
สด สามสิบแปดวินาที ขณะนี้มีผู้ชมอยู่หนึ่งคนและมีการกดชอบศูนย์ครั้งสี่สิบเอ็ดวินาที
สวัสดีหนึ่งคนครับผม สวัสดีทาง YouTube ครับ ไลฟ์ทาง YouTube นะครับ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลั๊กไฟก่อนครับ เก็บปลั๊กไฟก่อนที่รถสิมาฮอดนะครับ เก็บของครับผม เฮ็ดงานกันครับ บ่ได้อัปเดตประมาณสามมื้อแล้วนะครับ แม่นบ่บุล่ะ เอา เอ็ด ดี Music กำลังคุยโทรศัพท์ครับผมตอนนี้ คุยเรื่องงานครับ เอ็ด ดี Music กำลังคุยงานครับ เดี๋ยวผมเก็บปลั๊กไฟนะครับ เก็บปลั๊กไฟก่อน อ้ายฮักเจ้าอีหลี
ขณะนี้หนึ่งนาทีและสามขณะนี้มีผู้ชมอยู่เจ็ดคนและมีการกดชอบหนึ่งนาทีและสามสิบสามวินาที
สวัสดีเจ็ดท่านนะครับ ที่กำลังรับชมนะครับ เก็บปลั๊กไฟครับ ของผมก็สินี่นะครับ เต็มอัญญะ มีกล่องเงินพร้อม นี่ <laughs> ให้เห็นแวบๆ ไม่ให้เห็น ไม่ให้เห็นมากนะครับ ต้องท่าเพิ่นครับ แนวที่ผมเอาไปก็สิมีพวกขาไมค์ ขาไมค์แล้วก็ อ่า ตู้ลำโพงสองใบครับ แล้วก็ power ทาร์ปครับผม ใช้ power ของ ทาร์ปนะครับ
ขณะนี้มีผู้ชมอยู่หกคนและมีการกดชอบสองนาทีและสิบสองวินาที
สวัสดีหกท่านนะครับ เก็บปลั๊กไฟครับบัดนี้ ปลั๊กไฟเอาไปสองอันครับ เพราะว่าหาเทื่อมันเสียบ มันเป็นปลั๊กสามขานะครับ ปลั๊กอันนี้ เราก็ต้องถอดออกนะครับ ส่วนพวกอุปกรณ์โน้ตบุ๊ก คีย์บอร์ดอิหยังเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ โน้ตบุ๊กหรือคีย์บอร์ดพวกนี้ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พวกสายต่อตู้ลำโพงก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่ยี่สิบห้าครับ เจอกันอยู่นครราชสีมานะครับ ไป งานที่ อ่า แม่ค้าอยู่ตลาด ตลาดสาเริงบ่ คันจำบ่ผิด เพิ่นว่าจ้างไว้นะครับ วันคริสต์มาส แล้วยามมื้อแลงอาจสิพ้อกันอยู่ศูนย์โคราชพู้นแหล้ว ห่าเทื่อได้ไปเดะนี่เว้าพื้น
ขณะนี้สามนาทีและขณะนี้มีผู้ชมอยู่ห้าคนและมีการกดชอบศูนย์ครั้งสามสด
เดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อนนะครับ
ตัวเลือกปุ่มตัวกรองปุ่ม ตัวเลือกปุ่ม ตัวกรอง ตัวเลือกการแชทปุ่ม สลับกล้องปุ่ม
เบิ่งคอมเมนต์กัน
การแตะสองตัวเลือกการแชทปุ่ม สลับกล้องปุ่ม ตัวเลือกการ ตัวกรองปุ่ม ตัวเลือกปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดตัวกรองตัวสลับ
มันเบิ่งหม้องใดอะ
เสร็จสิ้นปุ่ม ขณะนี้มีผู้ชมอยู่เจ็ดคนและมีการกดชอบศูนย์ครั้ง
สวัสดีเจ็ดท่านนะครับ
สามสด ตัวเลือกปุ่ม ตัวกรองปุ่ม ตัวเลือกการแชทปุ่ม สลับกล้องปุ่ม
หือ
ตัวเลือกการแชทปุ่ม การหน้าต่าง pop-up Top Chat ระบบอัดซ่อนแชทสดระบบจะแสดงข้อความทั้งหมด เลือกไว้แชทสดรายการ YouTube ตัวเลือกการแชทปุ่ม สลับกล้องปุ่ม ดูข้อสิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีอีสานบันเทิง Channel สู้สู้อแม็กกี้
ขอบคุณครับ
การเสร็จสิ้นปุ่ม การแตะ
อีสานบันเทิง
ขณะนี้มีผู้ชมอยู่หกคนและมีการกดชอบศูนย์ครั้ง
Channel นะครับ อาจสิบ่ได้อ่านเด้อครับเด้อ ให้มันทั่วถึงนะครับ แต่ว่าก็ขออภัยหลายๆครับ
ขณะนี้มีผู้ชมอยู่เจ็ดคนและมีการกดชอบศูนย์ครั้ง
สวัสดีเจ็ดท่านนะครับก็สิอยู่หว่างเจ็ดหว่างหกเนี่ยเนาะ
สี่นาทีและสองวินาที
ชัวร์ช่วงนี้เขาเจ้าไปทำการทำงานนะครับ เบิดแล้วครับ เดี๋ยวอยู่ตลาดผมอาจสิเฮ็ดเป็นคลิปนะครับ อีกเทื่อหนึ่งในการตั้งของนะครับ ให้เบิ่งกันเด้อครับเด้อ นะครับ ตอนนี้จักนาทีแล้วครับ
สดสี่นาทีและยี่สิบสองวินาที สดสี่นาทีและยี่สิบสามวินาที
ตอนนี้สี่นาที ได้สี่นาทีแล้ว
สด สี่นาทีขณะนี้มีผู้ชมอยู่สี่คนและมีการกดชอบสองครั้งสี่สด
ตอนนี้เหลืออยู่สี่ท่านแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย ปลั๊กไฟสองอันเรียบร้อยนะครับ เก็บแล้ว บัดทีนี้ก็เหลือ อ่า ตู้ลำโพงครับสองใบ เราก็เทิร์นกันไว้ท่าเพิ่นมา เพิ่นมาเพิ่นก็สิมาแบกเอานะครับ แล้วก็คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดอยู่ไสคีย์บอร์ด เนี่ยคีย์บอร์ดครับ ใช้ตัวเก่าล่ะครับ บ่ได้เปลี่ยนตัวจักเที่ยครับ ว่าสิเปลี่ยนก็บ่ได้เปลี่ยนจักเที่ยครับผม ก็ต้องเก็บเงินไว้ห่าเทื่อโควิดเข้ามาเนาะครับเนาะ เทื่อโควิดเข้ามาอีก เทื่อมันระบาดมาอีกนะครับ เราก็สิได้เตรียมตัวทัน เราก็บ่ทันได้ซื้อหยังนะครับ ตอนนี้เก็บเงินไว้ก่อน <laughs> ช่วงนี้เก็บเงินไว้ซะก่อนเนาะครับ นี่ลำโพงหลังตู้บ่มีหยังครับ เอ๊ ขาไมค์ ขาไมค์ อ้อ นี่นี่ขาไมค์ครับ นี่ครับ ขาไมค์ครับ เรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวพร้อมครับ พร้อมที่สิออกเดินทางครับผม พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะครับ ท่าแต่รถครับตอนนี้ ได้ยินข่าวว่ารถมีปัญหานะครับ เลยบ่ทันได้มา
ห้านาทีและสี่สิบเจ็ดวินาที ขณะนี้มีผู้ชมอยู่สี่คนและมีการกดชอบสองขณะนี้มีผู้ชมอยู่สี่คนและมีการกดชอบสองห้านาทีและห้าสิบสองวินาทีสด
ตอนนี้คือสิ อ่า เลือกตั้งเนาะครับ ก็เลยบ่ค่อยมีคนเบิ่งปานใดนะครับ บ่ซั้นโปรไฟล์มันน่าจะมืดนะครับ ก็เลยบ่ค่อยมีคนเบิ่งปานใดนะครับ อันนี้คืออาสมของของผมเองนะครับ <laughs> ได้แล้วครับ รถรถมาไปน้อเนาะ จอบส่องรถกันรถมาไปนี่ อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่ ตอนนี้กำลังหาครูอยู่ครับ ลีลาวดีเรวตะ โอ้มาแล้วมาแล้ว รถมาแล้วครับผม
ปิด TalkBack อยู่
ยังนอนไล่สดยังนอน
เอา YouTube ครับผม
เศร้ายังเดี๋ยวนี้กล้องคือหันมาทางนี้
ฮะ เอา
อย่าหันมาเด้อ
<laughs> YouTube YouTube อ่าออกน้ำแน่น่ะเนาะ นี่ครับผมมาหับครับกำลังเก็บของครับ เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่เสียวของไปนะครับเนาะ เอาเอ็ดมานำบ่ครับ
มาค่ะ
อ๋อ พอดีเอามายกของ <laughs> เขาเจ้าถามหาซั้นดอก เอฟ ซี YouTube ก็เลยไลฟ์ให้เพิ่นเบิ่ง ซั้นเดะ เที่ยเพิ่นโอนเงินมาให้ผู้ละสองร้อยสามร้อย
อ๋อ <laughs> อ๋อ
<laughs> โอ้หยอก
นะครับ แล้วแต่ท่านจะพิจารณา
แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ท่าน
อ่าอาสมของผมเป็นอย่างนี้ครับ
อันนี้อาสมของผมครับ
อ่า
หม้องอยู่หม้องนอนครับ
มองอยู่
เออ
มีผู้ใดจะมาสั่ง สั่งอายุว่าครับ
<laughs> มีผู้ใดสิมาสร้างหม้องอยู่ให้บ่ครับนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพายกระเป๋าก่อน
พี่ปิดไฟได้ค่ะ
ครับปิดเลยครับ โอ้ รู้สึกว่ามืดแล้วเว้ยบัดนี้
เอา
เอาปิดไฟเหรอคือมืดว่ะ
เอาปิดไฟมันกับมือตัวเนาะ
อืม ตั้งใจฟังเด้อ
ขาไม้ด้วยเด้อ
อ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ไอ้ฮักผู้สาวชื่อว่าเขียวจัง
<laughs> คอนวอยครับนี่คอนวอย คอนวอย บ่เห็นดอกมันมืด
เห็นแล้วพายเส้นแค่
เอ้า บ่เห็นดอกกำแพงนะ เห็นคนรอนี่แหละ มันมืดเพราะว่าอั่นปิดไฟแล้วเด้ เดี๋ยวเตรียมตัวไป ตลาดกันนะครับ เดี๋ยวจั่งว่ากันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ
เปิด TalkBack ทำให้หน้าจอสลัวและ สดแปดนาทีและสี่สิบสี่วินาทีขณะนี้มีผู้ชมอยู่เก้าคนและมีการกดชอบสี่แปดสด
ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
ตัวเลือกปุ่มตัวกรองปุ่ม ตัวเลือกการแชทสลับกล้องเสร็จสิ้นปุ่ม
สวัสดีครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน ตกลง ยกเลิกตกลง